สวัสดีค่ะ แฟนคลับที่รักทุกท่าน วันนี้ก็เลขเด่นจากทองมหาชน ทองมหาชนงวดวันที่ 16 กรกฎาคม 2566 เลขเด่นจากทองมหาชนงวดนี้ เลขเด่นมากที่สุดก็คือเลข 0 กับ 8 นะคะ 0 กับ 8 งวดที่แล้วทองมหาชนนี้ให้มาอะไรเนาะ เดี๋ยวดูย้อนหลังก่อนนะคะ งวดที่แล้วทองมหาชนนี้ให้ไม่เข้า แต่ว่างวดนี้ให้มา 0 กับ 8 นะคะ สองตัวนี้งวดที่แล้วไม่เข้านะคะ ให้มา วันนี้ให้มา 0 กับ 8 แต่ว่าแอดชอบตัวนี้มากนะคะ ทิศทางรวยให้มา 3 มี 23 กับ 33 นะคะ วันนี้เลขออกวันไหนเนาะ ลืมดูปฏิทิน นี่คือเลขเด่นจากทองมหาชนนะคะ ให้มาเด่น 8 กับ 0 นะคะ แต่ว่า 0 ก็ยังมา เจ็ดเซียนเขาก็มา 0 นะคะ แต่ว่ามา 07 เลขเหนือเซียนให้มา 8 นะคะ เลขเหนือเซียนให้มา 8 อนุชามหาชนก็ให้มา 8 นะคะ จาเขากวดก็ให้มา 6 นะคะ ฟ้ามหาโชคให้มา 5 5 ก็มาแรง องค์อิน องค์อิน เดี๋ยวดูองค์อินก่อนนะคะ องค์อินนี้ องค์อินนี้ก็เข้านะคะ เข้า ตัวเด่นเข้านะคะ องค์อินตัวเด่นเข้า แล้วก็อนุชานี้เข้า เข้า 16 นะคะ อันนี้มา 8 หรือจะเป็น 18 หรือจะเป็น 08 นะคะ งวดนี้ให้มาตรงกันกับเลขเด่นทองมหาชนนะคะ อาจารย์พิจิตรเลขนะคะ โชคอมรให้มา 179 ขุนศึก ท่านพิจารณาเอานะคะ แต่ว่าแอดชอบเลข 3 โดยเฉพาะเป็นเลขล่าง ไม่รู้ว่าจะเข้าหรือเปล่านะคะ นี่คือเลขเด่นจากทองมหาชนนะคะ งวดวันที่ 16 กรกฎาคม 2566 เลข 6 ยังจะเข้าอีกหรือไม่นะคะ เรามาดู โชคอมรกับขุนศึกนะคะ 19 กับ 79 ส่วนคัมภีร์นพเก้า 1 มา 80 ตรงกับเลขหน้าปก ส่วนเลขคัมภีร์นพเก้า 2 นั้นมา 5 ก็ขอให้ท่านโปรดพิจารณาดูดีๆ นะคะ เลขงวดนี้ทองมหาชน แอดชอบเด่น 3 นะคะ โดยเฉพาะขุนศึกนะ ส่วนขุนศึกนี้เด่น 37 นะคะ ขุนศึกนี้เด่น 37 39 และก็ส่วนเลขล่างนั้นเด่น ส่วนเลขล่างนั้นเด่น 0 นะคะ มี 07 กับ 09 อันนี้ก็คือเลขที่ชอบก็เลยคอมเมนต์มาด้วยปากกานะคะ ขอให้ท่านโปรดพิจารณาดูเอาเองก็แล้วกันว่าท่านชอบตัวไหน แต่ว่าแอดชอบเลข 3 นะคะ อาจจะเป็น 38 37 38 39 ส่วนเลขท้ายสลากกินแบ่งรัฐบาลของติ๊กฮีโร่นั้นเด่น 3 นะคะ ของติ๊กฮีโร่นั้นเด่น 3 ท่านชอบสูตรอาจารย์ของติ๊กฮีโร่หรือไม่นะคะ หนังสือติ๊กฮีโร่นะคะ เด่น 3 งวดที่แล้วก็เข้าอยู่นะคะ งวดที่แล้วก็เข้าอยู่ แต่ว่างวดนี้ไม่รู้ว่าจะเข้าหรือไม่นะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล อันนี้ก็แค่เอามาเป็นแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น เลขที่มาตรงกันกับติ๊กฮีโร่ก็คือเลขทิศทางรวยนะคะ นี่ค่ะ ทิศทางรวย ท่านชอบหรือไม่ เด่น 3 นะคะ บนของติ๊กฮีโร่เด่น 3 นะคะ เด่น 3 รองจาก 4 นะคะ ของติ๊กฮีโร่เด่น 3 รองจาก 4 นี่ค่ะ 3 กำลังแรงที่สุดนะคะ ส่วนเด่น 4 มีความมั่นใจ 100% นะคะ อันนี้คือเลขล่างของติ๊กฮีโร่นะคะ เลขล่างของติ๊กฮีโร่นี้เขาจะเด่น 4 เด่น 5 นะคะ แล้วก็เด่น 6 ถ้าเด่น 4 ของทองมหาชนมี 4 อะไรบ้าง มีไหม มีแต่เด่น 3 นะคะ มีแต่เด่น 3 ของ ส.เพชรสยาม แล้วก็หลวงตาจันเด่น 8 นะคะ ฝากกดไลค์กดติดตามให้หน่อยนะคะ จะได้ไม่พลาดงวดต่อไป งวดนี้ก็กราบขอบพระคุณท่านมากๆ นะคะ ที่ท่านกดไลค์กดติดตาม ก็ขอให้ท่านจงโชคดี ขอให้ท่านจงมีโชค ร่ำร่ำรวยรวย ถูกหวยนะคะ ถูกสลากกินแบ่งรัฐบาล กราบขอบพระคุณมากๆ ค่ะ สวัสดีค่ะ อันนี้ที่เด่น 3 ซึ่งตรงกับติ๊กฮีโร่นะคะ ก็เลยเอามาให้พิจารณาดู กราบขอบพระคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ